สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการ HoonVision Talk นะคะ HoonVision เป็นสำนักข่าวที่นำเสนอข่าวสารด้านการลงทุนค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้ในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook หรือว่า YouTube ค่ะ ส่วนวันนี้ HoonVision Talk ของเรานะคะ จะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับบริษัท PTG ค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นเคยกับบริษัทเขาในฐานะที่เป็นผู้ให้บริการน้ำมันนะคะ แต่วันนี้ PTG นะคะก็ถือว่ามีการ
ค่ะ
transform ธุรกิจไปทำในเรื่องของ non-oil มากขึ้นค่ะ วันนี้เราจึงเชิญผู้บริหารจาก PTG นะคะมาร่วมพูดคุยแผนกลยุทธ์โอกาสการเติบโตกับเราใช่ไหมคะพี่เอ
ใช่ค่ะบีวันนี้เราก็จะมาร่วมพูดคุยกันกับคุณรังสรรค์พวงปางค่ะผู้ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่นะคะบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนหรือว่า PTG ค่ะไปพูดคุยกับเขากันค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณรังสรรค์คะขอให้เริ่มจากการเล่าเรื่องภาพธุรกิจของ PTG ตอนนี้นิดหนึ่งค่ะว่าตอนนี้เรามีธุรกิจอะไรบ้างสัดส่วนรายได้เป็นอย่างไรคะ
ครับก็ตามที่ทราบนะฮะธุรกิจของ PTG เองมีสองอยู่สองธุรกิจหลักๆนะครับคือธุรกิจ
ค่ะ
oil กับธุรกิจ non-oil
ค่ะ
ค่ะ
นะครับในส่วนของธุรกิจ oil เนี่ยก็เป็นสถานีบริการประมาณสักเรามีตอนนี้เรามีประมาณสัก สองพันสองร้อย
อืม
สาขานะครับทั่วประเทศ
ค่ะ
ในส่วนของธุรกิจ non-oil ก็จะแบ่งเป็นอีกเจ็ดธุรกิจหลักๆก็คือจะมีธุรกิจทางด้านของ Food and Beverage นะครับ
ค่ะ ค่ะ
Convenience Store คือนะครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านของ พลังงานทดแทนนะครับแล้วก็แพลตฟอร์มหรือว่าเป็นพวกมัน
ค่ะ
e-money แล้วก็ royalty platform นะครับธุรกิจทางด้านของ
ค่ะ
ศูนย์บริการรถยนต์ Autobacs
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านของธุรกิจที่เป็น ซ่อม สร้างสร้างตัวระบบบริเขาเรียกว่าไงเป็นตัวที่ให้บริการสนับสนุน ระบบให้การสนับสนุน สาขาของเราทั้งหมด
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นธุรกิจหลักๆของเราที่เราลงทุนธุรกิจ
อืมค่ะ
non-oil ในปัจจุบันเนี่ย ที่ขยายตัวอย่างเห็นได้ชัดของเราเองเนี่ยก็จะมีธุรกิจกาแฟพันธุ์ไทย
อือฮึค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อันนี้หลายคนรู้จักกันดี
ธุรกิจ ใช่ไหมฮะนะครับแล้วก็ธุรกิจ ศูนย์ซ่อมบริการรถยนต์ก็คือสยามออโต้แบค
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับซึ่งตรงสอง ธุรกิจนี้เป็นสิ่งที่เราขยายตัวอย่างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับในปัจจุบัน
ก็คือมีการเติบโตอย่าง
ใช่ฮะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่
โดดเด่น อืม
PTG เองพยายามสร้างเนี่ย
ค่ะ
ก็คือระบบ สมาชิกนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ผ่านทางด้านของบัตร พรีเมียร์
อ่ามีตัวอย่างมาด้วย
นะครับ นี่คือ
ค่ะ
บัตรพรีเมียร์ก็คือบัตรสีเขียวที่เขาเรียกบัตรสีเขียวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งซึ่งดังมาก
ค่ะ
อือฮึ
นะครับก็คือ Max Plus ครับเป็นบัตรสีแดงอันนี้เป็น
อ่า
subscription นะครับซึ่ง
ค่ะ
ต้องจ่าย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะรับสิทธิประโยชน์มากมายในบัตรนี้
อืม
นะครับและอีกอันหนึ่งเพื่อรองรับ คนรุ่นใหม่นะครับก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
บัตร อี วี
อันนี้น้องใหม่
อือฮึ
นะครับซึ่งใช่ครับที่เพิ่งออกมาซึ่งสิทธิ์
เลยใช่ไหมคะ
ใกล้เคียงกันกับ Mega Plus แต่ตรงนี้ก็จะมีให้สิทธิพิเศษกับผู้ที่ใช้บริการสถานีบริการสถานีบริการชาร์จ Elex
ค่ะ
อืม
นะครับ by พี ที นะครับซึ่งก็เป็น subscription เหมือนกันนะครับซึ่ง ธุรกิจนี้จะเป็นธุรกิจที่มองว่าเรากำลังปูแบบสร้างไปในอนาคตว่า PTG เองเนี่ยเราไม่ใช่สถานีบริการน้ำมันละ
ค่ะ
เราเป็นสถานีบริการครบวงจรที่เน้นให้กับลูกค้าของเราเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ชีวิตประจำวันใน
ค่ะ
อืม
สถานีบริการได้เราพยายามที่จะตอบสนองปัจจัยสี่ให้กับ
ค่ะ
ครอบลูกค้าของเรานะครับ
อือฮึ
อืม
ได้รู้จัก และเข้าใจ พี ที ว่าเราเองเนี่ย เราสามารถตอบสนองทุกคนได้
อือฮึ
นะครับมีความต้องการอย่างไร ซึ่งเมื่อเรารวบรวมข้อมูลที่เป็น เป็นข้อมูลสมาชิกเราก็เราเราก็จะสามารถทราบถึงความต้องการของลูกค้าของเราใน
อืม
ค่ะ
ทุกๆกลุ่มนะครับเพราะงั้นเนี่ย การที่เรามองที่ไปที่ลูกค้าเนี่ยเรามองว่ามันสามารถสร้างความยั่งยืนให้กับกลุ่มบริษัทมากกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าต้องการอะไรเราก็ดูจากสิ่งที่เขาใช้จ่ายอยู่ในชีวิตประจำวันของเราผ่าน
อือฮึ
อืม
ระบบเนี่ยแหละฮะ loyalty program
ค่ะ
อืม
หรือระบบ
ค่ะ
e-money ซึ่งเราเรียกเป็นระบบแพลตฟอร์ม
อืม
อือฮึ
ecosystem ของ PTG
อือฮึ
อืมค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้ฮะซึ่งเราเราเรามองว่าจะทำให้
อืม
กลุ่มบริษัท PTG เติบโตไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ก็เรียกได้ว่าถ้าเข้าปั๊มของเราเนี่ยก็สามารถใช้ชีวิตได้เลยใช่ไหมคะที่บอกว่าคุณรังสรรค์เน้นเรื่องปัจจัยสี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้เมื่อกี้พอจะทราบภาพรวมของธุรกิจแล้วค่ะแต่ทีนี้อยากรู้ว่าโครงสร้างรายได้ตอนนี้เป็นอย่างไรคะ
อืม
โครงสร้างรายได้นะครับเนื่องจากเราเป็นบริษัทพลังงานนะครับ พลังงานเนี่ย ปริมาณเนี่ย มันใช้เยอะ
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นในประเทศไทยเพราะงั้นเนี่ย
อืม
สัดส่วนรายได้ของพลังงานของเราก็ยังเป็นสัดส่วนพอชั่นที่ใหญ่
อืม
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 นะครับก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรายังเป็นพลังงาน
อืม ค่ะ
ค่ะ
non oil
อืม
อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่ต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่า ให้ให้ให้เติบโตยังไงเนี่ยพลังงานก็เป็นส่วนของ ความต้องการใช้ของ
อืม
กลุ่มผู้บริโภคใช้อยู่ทุกคนทุกวัน
เหมือนเราเหมือนเราเนี่ย
มันเป็นเส้นเลือดหลัก
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับดูเหมือนเส้นเลือดแต่ขณะเดียวกันในส่วนของ non oil เองเนี่ย
ค่ะ
เราก็ เติบโตนะครับเราเติบโตขึ้นอย่างมากนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้ามองในสัดส่วนของรายได้อาจจะ เก้าสิบ สิบ
อืม
แต่ในสัดส่วนของเรื่องของอัตราการทำกำไร
ค่ะ
อืม
พอชั่นของการทำกำไร สัดส่วนของ non oil เริ่มมีนัยยะสำคัญขึ้นมาเรื่อยๆจากเมื่อก่อนอยู่ที่ประมาณไม่ถึง
อืมนอนออย อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ถึงประมาณเกือบเกือบสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ละ
ค่ะ
นะครับเพราะแต่แต่สัดส่วนรายได้ยัง เก้าสิบ สิบ นะครับเพราะงั้นเนี่ยอัตราการทำกำไรของ
อ่ะ
non oil เนี่ยค่อนข้างจะ ทำได้ดีกว่าและก็ มีความสม่ำเสมอมากกว่า
อือฮึ
ไม่
อืม
ค่ะ
ผันผวนเหมือนกับ
กับตัวน้ำมันใช่ไหมคะ
ตัวตัวตามมาจากน้ำมันนะครับ
อืม
อือฮึ
เพราะงั้นเราเองกลุ่มบริษัทน้ำมันเนี่ยเรามองว่าไม่ใช่ไม่ใช่ PTG ฮะผมว่าคิดว่าค่ายอื่นก็พยายามที่จะ
ค่ะ อืม
มุ่งมาทางด้านนี้เพียงแต่ว่าใครจะมีรูปแบบของ การ สร้าง non oil หรือสร้าง ecosystem ของตัวเองอย่างไร
ค่ะ
อือฮึ
นะครับ
มีทีนี้เห็นว่าในครึ่งปีแรกเนี่ยเราก็สร้างการเติบโตในแง่ของรายได้เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเลยในโดยเฉพาะของในธุรกิจของ non oil นะคะเติบโตมากถึง
ครับ
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ non
ตรงนี้ตรงนี้เรามีกลยุทธ์ในการเติบโตยังไงบ้างคะช่วยเล่าให้นิดนึง
กลยุทธ์ของการเติบโตเนี่ยถ้าแยกเป็นทางด้านของ
ค่ะ
oil กับ non oil เนี่ย
ค่ะ
non oil เนี่ยอยู่ในช่วงของการสร้างเครือข่าย
อืม
นะครับให้เข้าถึงได้สะดวกนะครับอย่างพันธุ์ไทยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเจอว่า ลูกค้าจะถามเข้ามาว่าเข้าปั๊ม พี ที นี่ต้องเสี่ยงโชคนะ ว่ามีกาแฟไหมสาขานี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อค่ะ
จึงเราจึงต้องปรับเปลี่ยนเนี่ยเราเราเราฟังเสียงจากลูกค้าตลอด พีที
ค่ะ
จี อยู่ได้ทุกวันนี้ก็คือเราเราเราฟังเสียงของลูกค้าเข้ามาตลอดเพราะฉะนั้นเราจึงมีกลยุทธ์ว่าเราต้องเพิ่มจำนวนสาขาของร้านกาแฟเรา
อืม อืม
อืม
อาอาจจะในช่วงแรกๆอาจจะอาจจะยังทำกำไรไม่ได้ใน
ค่ะ
ค่ะ
ใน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 ขณะนั้นแต่ว่าเราก็ยินดีเพิ่มเข้ามานะฮะตอนนี้ร้านกาแฟพันธุ์ไทยของเราเองเนี่ย
ค่ะ
เราเติบโต ผมว่ามากกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเจ็ดปีตลอดผ่านมาเราเติบโตอย่างนี้ตลอดทุกปี
ใช่อืมอืม อ๋อเป็นเป็น
อัตรา
นะครับ
เป็น
การเติบโตประมาณนี้
ตอน
อ่าใช่
ทุกปีใช่ไหมคะ
ทุกปีครับนะครับแล้วก็ปัจจุบันเองเนี่ย เราขยายสาขาเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด สาขาต่อวัน
ค่ะ
อืม
โดยประมาณนะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเราจึงบอกว่าเราเราเราแคร์ในเรื่องของลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าจะต้องเข้ามาใช้
อืม
ใช้จ่ายของเราเองเนี่ยกับเราเองได้อย่างสะดวก
อืม
ค่ะ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ย ร้านกาแฟเนี่ยปัจจุบันเราจะเห็นว่ามันเยอะมาก
อืม
มีหลายแบรนด์มาก
อืม
แต่พันธุ์ไทยเองเนี่ยกลยุทธ์เองเราสร้างความโดดเด่นของทางด้าน non-oil เนี่ยนอกจาก เข้าถึงได้สะดวกเข้าถึงได้ง่าย
อืม
ขณะเดียวกันสินค้าที่เรานำมาเนี่ยเราพยายามที่จะสร้างให้ พันธุ์ไทยเองเนี่ยเชื่อมโยงเข้ากับ พื้นที่
ค่ะ
อืม
นะครับ อย่างเช่นเรามี กาแฟ ตาลโตนด เราอยู่ประเทศไทยใช่ไหมตาลโตนดก็จะมีกับเราก็จะรับ
ค่ะ
การน้ำตาลโตนดจากชุมชน
ค่ะ
อืม
เข้ามา เป็นส่วนหนึ่งของ ผลิตภัณฑ์ของเรา นะครับกาแฟตาลโตนดหรือ ตอนนี้เราก็มีท้อนกระท้อนเราเอากระท้อนจากจังหวัดปราจีนเข้ามาเป็นส่วนผสม
อืม ค่ะ
คือขึ้นอยู่ตามคือ PTG เองเนี่ยในแง่ของสร้างทางด้านนอนๆในแง่ของพันธุ์ไทยเองเราพยายามสร้างความแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆทางด้านของผลิตภัณฑ์ที่ ลูกค้า
อืม
สามารถ เลือกได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็เชื่อมโยงเข้ากับชุมชน
อือฮึ
ของคนไทยของเราได้
อืม
นะครับหรือข้าวโพดอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือกับแบรนด์ต่างๆอย่างเช่นอย่างเช่นของแบรนด์ของถ้าอีกอันหนึ่งที่เป็นเครื่องดื่มชูกำลังเราก็เอามาผสมเป็น
ค่ะ
อะไรกระทิงซ่าอะไรนะ
ค่ะ
คือเนี่ยฮะเป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ พันธุ์ไทยที่สร้างความแตกต่าง
อืม
นะครับนอกนอกจากจำนวนสาขาที่เราเพิ่มขึ้นอย่างมากมายและคุณภาพสินค้าการเชื่อมถึงความเป็นไทยอย่างคำว่าไทยริกาโน่
อืม
ทุกคนจะบอกว่าเมื่อก่อนสั่งอเมริกาโน่ใช่ไหมแต่ของเรานี่ไทยริกาโน่เพราะว่าเราใช้เมล็ดกาแฟที่
ค่ะ
ปลูกและ เก็บผลในประเทศไทยแต่เราจะไปแต่ละจังหวัดแต่มันจะมีจำกัดนะครับเนื่องจากกาแฟเม็ดกาแฟของเรายังมีจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไทยริกาโน่รุ่นที่เราเพิ่งออกไปที่ออกไปล็อตแรกก็จะเป็นจากแม่ฮ่องสอน
อืม ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลประกอบการในช่วงครึ่งปีแรกที่ในส่วนของ Non-Oil ทำได้ดีใช่ไหมคะทีนี้ขอถามเรื่องของการลงทุนต่อเลยค่ะว่าเราจะมีแผนลงทุนอย่างไรต่อไปบ้างคะทั้งใน
ใช่ในช่วงของกลยุทธ์
ทั้งอืม
ส่วนของ Oil และ Non-Oil ค่ะ
ถ้าในแง่ของทั้งออยเนี่ยเราก็คงออยเนี่ยเราก็ยังคงขยายสาขาบ้างนะครับเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากการขยายสาขาใหม่
ค่ะ ค่ะ
เป็นปรับปรุงสาขาเดิมที่มีศักยภาพใน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พื้นที่เพื่อปรับเปลี่ยนรูปแบบของเราเนี่ยให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น
อืม
รองรับไลฟ์สไตล์ของ
อืม
ของคนรุ่นใหม่ๆนะครับก็เพื่อสร้างความครบครันนะครับแล้วก็สร้างความ
ค่ะ
บริการที่ดี
อืม
นะครับเรา PTG เองเนี่ยเราพยายามที่จะเน้นการบริการที่ดีให้กับลูกค้า
ค่ะ
แล้ว
นะ
อืม
แล้วทั้งปีนี้เรามีแผนเปิดประมาณเท่าไหร่คะ
ทาง สถานีบริการใหม่เรากะว่าเราพยายามเปิดใหม่สายใหม่ประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบถึงหกสิบ สาขาเท่านั้นเองเพียงแต่ว่าการปรับปรุงสาขามันมีปรับปรุงเป็นร้อยสาขา
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
อืม
แล้ว
ครับเพื่อปรับโฉม
แล้วในส่วนของพันธุ์ไทยล่ะคะ
ในแง่ของพันธุ์ไทยปีนี้นะเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเปิดประมาณสักแปดร้อย
อือฮึ
ค่ะ
อือฮึ
นะครับแปดร้อยสาขา
อืมค่ะ
ก็พยายามอยู่นะครับตอนนี้เราเราก็คาดว่าไม่น่าจะ
ค่ะ
ผิดพลาดจากเป้าหมายนะครับ
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
ทีนี้เรามองอนาคต สามถึงห้า ปีหรือว่าตัวของ PTG ค่ะจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะตัวไหนที่เรามีแผนที่จะเข้าตลาดหุ้นด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับตัวตัวตอนนี้ที่เรามีแผนเข้าตลาดหุ้นอยู่แล้วเนี่ยก็มีทางด้านของ Atlas ซึ่งเป็นธุรกิจทางด้าน แอล พี จี ของเรา
ค่ะ
นะครับซึ่ง ได้รับการอนุมัติจากกลตแล้วเพียงแต่ว่าเรารอจังหวะตลาดที่ดีนะครับเราก็คาดว่าภายในไม่เกิน
ค่ะ อืม
เนี่ยฮะไตรมาสสามไตรมาสสี่ราวๆนี้แหละครับ
อืม
ค่ะ
ที่เราอาจจะ เสนอขายต่อ
ค่ะ
อืม
แล้วพันธุ์ไทยล่ะคะ
ประชาชน สำหรับพันธุ์ไทยเองคงต้อง รอระยะเวลาในเรื่องของการปรับโครงสร้าง
ค่ะ
ของบริษัทนิดนึงนะครับก็พยายามให้เสร็จสิ้นภายใน
ค่ะ
ปี เจ็ดสิบ ในเรื่องของการจัดให้เรียบร้อยนะครับก็ก็พยายามจะนำเข้าตลาดนะครับแต่ว่าเราก็ยังมีแผนของทางด้านบริษัทลูกด้านอื่นๆ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับที่จะ
ค่ะ
อะไรก็ตามที่สามารถสร้าง value ให้กับนักลงทุนนะครับเราพยายามบริหารจัดการให้มันไปในทิศทางอย่างนั้นนะครับแล้วก็
อืม
ค่ะ
สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเรามองว่า PTG เองเนี่ย ยังไงก็ยังเป็นบริษัทพลังงานนะครับแต่การการเป็นการเป็นการให้บริการพลังงานที่หลากหลายมากขึ้น
อืม
อย่างเช่นผมมองว่า พลังงานจากฟอสซิลขึ้นมาเป็นทางด้านของ อี วีเราก็เตรียมทางด้านของสถานีบริการที่เป็น
ค่ะ
อี วี อย่างเดียวอย่างนี้จิกะ อี วี ที่เราพยายามที่จะเปลี่ยนใช้พื้นที่ขนาดเล็กลง
อืม
ค่ะ
แต่มีความครบ ครันของทางด้านของการเข้าไปใช้บริการมากขึ้นใช้พื้นที่เล็กก็ประมาณไร่ไร่นิดๆแทนที่จะต้องเป็น
อืม
แปดไร่สิบไร่ซึ่งตรงนี้เราก็พยายาม transform ตัวเรื่องพวกนี้เพื่อรองรับ
อืม
ชีวิตของคนรุ่นใหม่ในขณะเดียวกันก็ในแง่ของพลังงานทดแทน
ค่ะ
เราก็มีทางด้านของโรงงานพวกผลิต บี ร้อย เรามีการจัดการไฟฟ้าจากขยะมาเป็นไฟฟ้าซึ่งพวกนี้เราก็การเตรียมเปลี่ยนถ่ายเพื่อเพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางของโลกที่ไปและใน
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
อี เอส จี เลยด้วย พี ที จีต้องมองทางด้านนี้ไปหมดเหมือนกัน
อืม
ค่ะโอ
ค่ะ
นะครับ
เคค่ะวันนี้เราก็ได้เห็นภาพของ PTG มากขึ้นนะคะว่าจะไปในทิศทางไหนโดยเฉพาะในการเน้นในเรื่องของธุรกิจ Non-Oil แล้วก็ธุรกิจเพื่อความยั่งยืนมากขึ้น
ครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณรังสรรค์มากๆนะคะที่มา
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่วยฉายภาพธุรกิจให้เราแม้จะเวลาสั้นๆนะคะก็ขอถือว่าได้เห็นโอกาสที่จะเห็นเรื่องของการเติบโตของ
ค่ะ
Non-Oil ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาฟังมุมมองของนักวิเคราะห์ที่มีต่อหุ้น PTG และอุตสาหกรรมนี้กันบ้างค่ะ